สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สพฐ.มั่นใจการเช่าอุปกรณ์การเรียนการสอนโครงการ Anywhere Anytime ทันในปีการศึกษานี้และกำชับทุกเขตพื้นที่ดำเนินการตามกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างค่ะ นายพัฒนาพัฒนาทวีดลรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กล่าวว่าที่ประชุมคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้รับรายงานความคืบหน้าการเช่าใช้อุปกรณ์การเรียนการสอนสำหรับครูและนักเรียนขณะนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่เกี่ยวข้องทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบแปด เขตโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้มีการติดตามความคืบหน้าในทุกสัปดาห์ซึ่งมีสำนักงานเขตพื้นที่ สาม เขตพื้นที่ดำเนินการลงนามในสัญญาเรียบร้อยแล้วกำลังแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำร่าง ที โอ อาร์ จำนวน เจ็ดสิบหก เขต ทำประชาพิจารณ์ร่าง ที โอ อาร์ ยี่สิบแปด เขต และประกาศเชิญชวน สิบเอ็ด เขตค่ะ
การติดตามความก้าวหน้าในการใช้อุปกรณ์การเรียนการสอนสำหรับผู้เรียน หรือว่างบ Anywhere Anytime นะครับที่เป็นงบที่เราไปใช้ ในการเช่าอุปกรณ์ประกอบการเรียนการสอนก็คือไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กนะครับเป็นโครมบุ๊ก หรือว่าเป็นแท็บเล็ตนะครับซึ่งขณะนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่เกี่ยวข้องทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบแปด เขตนะครับเราก็ได้ติดตามความก้าวหน้าทุกสัปดาห์ ซึ่งวันนี้ก็มีสำนักงานเขตพื้นที่นะครับสามเขตพื้นที่ที่ได้ดำเนินการลงนามในสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ยังมียังอีกเจ็ดสิบหกเขตนะครับที่ยังอยู่ระหว่างร่าง ที โอ อาร์ นะครับแล้วก็ เขตที่เหลือนะครับเราวันนี้มีการประชุมชี้แจงนะครับเพื่อติดตามเร่งรัดในการดำเนินการเพื่อทำให้ กระบวนการเช่าอุปกรณ์ได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์และก็ทันในปีงบประมาณนี้นะครับ
ในส่วนของประเด็นที่มีหลายฝ่ายกังวลว่าโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ขั้นพื้นฐานเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime จะเป็นเหมือนโครงการสนามฟุตซอลหรือไม่นั้นรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานชี้แจงว่างบประมาณโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ขั้นพื้นฐานทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เป็นงบประมาณอยู่ในเล่มขาวคาดแดงที่เป็นพรบงบประมาณที่มีตัวเลขชัดเจนในรายจ่ายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแต่งบประมาณสนามฟุตซอลเป็นงบประมาณแปรญัตติของสส แต่ในขณะเดียวกัน งบประมาณเช่าอุปกรณ์การเรียนการสอนโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ขั้นพื้นฐานทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime นั้นมีความชัดเจนเป็นการของบประมาณกรณีปกติ และดำเนินการแจ้งเขตพื้นที่ดำเนินการเช่าตาม ที โอ อาร์ ของแต่ละเขตพื้นที่พร้อมกำหนดราคาของตนเอง
ก็ต้องชี้แจงอย่างนี้ครับว่าต้องต้องต้องนำเรียนนี้ครับว่า งบ Anywhere Anytime นะครับเป็นงบประมาณที่เราอยู่ในเล่มขาวคาดแดงที่ว่าเป็นพรบงบประมาณนะครับมีตัวเลขชัดเจนอยู่ในงบประมาณรายจ่ายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาพื้นฐานนะฮะแต่งบที่เป็น งบฟุตซอลน่ะเป็นงบเขาเรียกว่า เป็นงบของสสนะเป็นงบแปรยตินะครับซึ่งไม่มี ราคานะครับแล้วแต่ที่แต่ละสำนักงานเขตนะครับจะไปกำหนดราคาเองนะครับซึ่ง นอกจากจะไม่ใช่ราคากลางแล้วโรงเรียนไหนท่านสังเกตท่านท่านได้ดูข่าวเลยนะครับว่า โรงเรียนไหนเขตไหนที่ใช้งบประมาณราคากลาง ของกระทรวงพาณิชย์หรือพาณิชย์จังหวัด เขตนั้นโรงเรียนนั้นไม่มีความผิด นะครับในในฟุตซอลนะนะครับแต่ถ้าโรงเรียนไหนเขตไหนกำหนดราคากลางเองนะครับโดยที่ราคาไม่เป็นไปตามมาตรฐานของกระทรวงพาณิชย์หรือพาณิชย์จังหวัดของแต่ละจังหวัด โรงเรียนเหล่านี้ที่มีปัญหาแล้วก็ถูกตั้งกรรมการสอบแล้วก็ปปชดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้นต้องให้เข้าใจอย่างหนึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นงบเดียวกันแต่วิธีการดำเนินการไม่เหมือนกันนะครับก็มีความผิดแตกต่างกันนะครับแต่ในขณะเดียวกันงบของสวทเราที่เป็นงบเช่า Anywhere Anytime นี้นะครับเป็นงบประมาณที่เรามีงบประมาณชัดเจนนะครับที่เราของงบประมาณไปเป็นกรณีปกติไปแล้วครับและแจ้งให้ทางสำนักงานเขตพื้นที่ ได้ไปดำเนินการเช่านะครับตาม ที โอ อาร์ ของแต่ละเขตพื้นที่นะครับพร้อมกำหนดราคาของตัวเองนะครับแล้วไม่กำหนดว่าจะต้องท่านต้องทำบริษัทนี้เช่าบริษัทไม่มีนะครับให้เขตไปกำหนด ที โอ อาร์ ไปหาผู้ที่รับจ้างอยู่ในแต่ละจังหวัดแต่ละเขตพื้นที่ของท่านเองนะครับเราไม่มีการล็อกสเปคนะครับและประกอบทั้งนั้นก็คือว่าเป็นงบประมาณที่เราจัดสรรไปให้ทุกเขตพื้นที่นะมีราคากลางเป็นตัวอย่างให้ไปแล้วแต่ว่าไม่ใช่ว่าให้ทุกโรงเรียนหรือทั้งทุกเขต ไปเช่านะครับตามสเปคที่เรากำหนดให้ท่านสามารถจะไปกำหนดสเปคเองเพราะว่าเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเปลี่ยนแปลงเร็วนะเพราะฉะนั้นในขณะที่เรากำหนดมันอาจจะเป็นปีที่แล้วในการขอตั้งงบประมาณไปแต่ว่าการจะซื้อเนี่ยมันเป็นปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราเปิดโอเพ่นนะครับให้กับโรงเรียนให้กับเขตพื้นที่ได้ดำเนินการไปหาผู้รับจ้างเองนะครับอันนี้จึงบอกว่าแตกต่างจากการ เช่าหรือว่าซื้อจะซื้อสนามฟุตซอลนะครับอย่างเด็ดขาดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝาก ความกังวลห่วงใยไปถึงสำนักงานเขตพื้นที่ไปถึงโรงเรียนไปถึงผู้ปกครองว่างบประมาณตัวนี้เป็นงบประมาณที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับท่านไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับขอให้ดำเนินการตามกระบวนการการจัดซื้อจัดจ้างนะครับให้ถูกต้องระเบียบแค่นั้นเองนะครับที่เรากังวล